พลังงาน คลื่นความถี่ ความสั่นสะเทือนภายใน ยิ่งรอบเร็วสูง และกระจายมากเท่าไหร่ แห่งความเป็นตัวเป็นตน อยู่บนโลกทางกายภาพ จะยิ่งเบาบางมากขึ้นเท่านั้น เสมือนลอยอยู่กลางอวกาศ สเปซ คลายความยึดมั่นถือมั่น สิ่งต่างๆไปเรื่อยๆ เมื่อระบบพลังงานเชื่อมภาวะทางจิตใจไม่มีอะไร ภาวะที่หนักอึ้ง ไร้สมมุติบัญญัติ ไร้ความเห็น ไร้ความเชื่อ พลังงานภายในจะถูกยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดประจุพลังงานกระแสไฟฟ้า คลื่นสั่นสะเทือน เกิดแสงสว่างจากเซลล์ สู่ภายในร่างกาย สู่ภายนอก การคลายออกมวลหนักจะเบาขึ้นเรื่อย สู่ภพภูมิที่สูง ไร้มวลหนัก จะเป็นความถี่ละเอียด หรือคลื่นความถี่สูง ยิ่งคลายออกจากจิต จากสิ่งยึดถือ จะมีความสว่าง เข้าสู่ภาวะดั้งเดิม ของแสงสว่าง แก่นแท้แห่งวัตถุธาตุคือแสง ไม่มีการไปและการมา นิพพาน คือพ้นไปจากแรงโน้มถ่วงของโลก และวัฏฏะ จิต และจักรวาล มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันไว้อย่างน่าพิศวงว่า จิตวิญญาณเกิดจากรูปนามของจักรวาล และนิพพานเป็นการรวมของจิตบริสุทธิ์ เข้ากับความว่างอันบริสุทธิ์และสว่างของจักรวาลเดิม สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาล มีนับไม่ถ้วน ล้วนประกอบรวมแต่ละชิ้น แต่ละชิ้น แต่ละชิ้นมีหน้าที่ของแต่ละส่วน แต่ละเซลล์ แต่ละอะตอม รวมจนอนุภาคที่เล็กสุด จนตาไม่สามารถมองเห็นได้ จนใหญ่โตเป็นจักรวาล เป็นกาแล็กซี่ ล้วนเป็นการอยู่ร่วมกัน เธอวางใจและปล่อยลงในธรรมชาติแห่งจิตนั้นอย่างไร้รูปแบบ ไร้กำหนด ไร้ควบคุม ไร้ตัดสิน ไร้ยึดถือ ไร้ครอบครอง เมื่อจิตไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัด ณ เวลานั้น คือใจที่เปิดกว้าง ไร้ขอบเขต สู่กระแสความยิ่งใหญ่ สู่ทุกมิติ อย่างที่สุดไม่มีประมาณ มนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อไหร่หมดความหลงที่จะเข้าถึงสิ่งใด ไม่หลงว่าตัวเองเป็นอะไรอะไร ไม่หลงคิดเอาเอง เมื่อนั้นจะเห็นความจริงที่บรรลุโดยไม่มีผู้บรรลุ เข้าถึงโดยไร้ผู้เข้าถึง บรรลุโดยไร้การกระทำ ไม่มีผู้เป็นเจ้าของธรรม ไม่มีสมมุติบัญญัติจะเรียกได้ ไม่กระทำ มันจึงเป็นธรรมเอง วางโดยไม่มีผู้วาง ว่างโดยไม่มีผู้ว่าง จึงไม่มีผู้ติดผู้หลุด มีแต่ธาตุที่หมุนเวียนไปเอง ไร้ตัวตน โดยที่ไม่นึกเอาเอง หรือคิดเอาเอง ชั่วลัดนิ้วมือ จิตก็มีเกิดดับ แสนโกฏขณะ หรือล้านล้านครั้งของคลื่นสั่นสะเทือน เซลล์ของมนุษย์ตายชั่วโมงละ 500 ล้านล้านเซลล์ เมื่อกี้บางส่วนของคุณก็ได้ตายไปแล้ว ผ่านไป7 ปี คุณจะไม่เหมือนเซลล์เก่าของคุณอยู่เลย ทุกๆ7 ปี คุณจะเป็นคนใหม่ เป็นสภาพที่หาเจ้าของไม่ได้ ไม่เป็นของใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่เป็นไปตามความปรารถนาและบังคับบัญชาของผู้ใด ไม่ต้องกลัวตายหรอก เพราะไม่มีใครตายจริงๆ เคยถามเซลล์ไหม ใครเป็นเจ้าของ มันไม่เคยตอบ เรามีทั้งรูปแบบ ความถี่ คลื่น DNA ลายมือ เป็นรูปแบบเฉพาะตัว ไม่เหมือนใคร และไม่เหมือนกัน มีทั้งพลังที่ดึงดูด และพลังต้าน แรงกรรมจัดสรรในวินาทีต่อไป จนถึงพันชาติ จัดสรรไว้หมดแล้ว นี่คือระบบที่ควบคุมชะตาชีวิตเรา ระบบเซลล์ประสาท และชุดข้อมูลความทรงจำเหล่านี้ คือสิ่งที่ควบคุมชีวิตเรา ผ่านระบบการรับรู้โลก และประมวลผลของเรา ที่ปกติดำเนินไปโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือรู้เท่าทัน ทั้งต่อเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าในปัจจุบัน และการสร้างชะตาชีวิตของเราในอนาคต เพราะมันนำไปสู่การสร้างชุดแบบแผนพลังงาน ที่จะกลายเป็นเหตุการณ์ใหม่เข้ามาในชีวิตเรา เพื่อให้เราได้พบเผชิญ เพื่อเรียนรู้ หรือพลาดซ้ำๆอีก แล้วเกิดเป็นชุดข้อมูลความทรงจำในเรื่องนั้นๆ ที่ใหญ่ขึ้น จุดเชื่อมต่อเซลล์ประสาทที่แข็งแรงขึ้น ยากขึ้น ในการปลดล็อกวงจรเหตุการณ์นั้นๆ ออกไปจากชีวิตนี้ รวมทั้งชีวิตหน้า ส่วนทุกความสัมพันธ์กับทุกรูปนาม ทุกภาคโปรแกรมมาเจอกัน เพื่อแค่โยงใยและเกื้อหนุนกัน ในภารกิจมีบทบาทหน้าที่ความสัมพันธ์ ดึงสิ่งที่ลักษณะใกล้เคียงกัน เข้าหากัน เจอกัน ผลักสิ่งที่ต่างกัน ให้ห่างกันออกไป หรือจำกัดความผูกพัน หรืออยู่ที่ระดับคลื่นบารมีสัมพันธ์ แบ่งปัน ผลักดัน และดึงดูด ผลักต้าน ทำลายล้าง รัก เมตตา สัมพันธ์ ล้วนมีเป็นไปตามโปรแกรม ปณิธาน หรือหน้าที่ หรือโปรแกรม กรรมจัดสรร หรือจักรวาลจะดูแล พรหมลิขิต ล้วนมาจากผลจากอดีต มิอาจหลุดพ้นไปจากแรงดึงดูด แห่งสังสารวัฏได้เลย รูปนามกายจิต ล้วนเป็นตัวรับ ตัวส่ง เป็นสื่อ ถ้าไม่เห็นความเป็นจริงว่าจริงๆ เราไม่ใช่สิ่งใดๆ ย่อมเป็นผู้ไหลตามกระแสมายา และถูกสังสารวัฏใช้งานสืบต่อไป หลงไปเป็นเจ้าของ หลงไปเป็นทาส โดนอารมณ์ ความคิด สัญชาตญาณ วิสัยทัศน์ สันดาน ตรรกะ จะเรียกอะไรก็ตาม มันคือ หลงไปเป็นทาสสิ่งนั้นๆแล้ว ปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวง ในโลกใบนี้ เป็นแค่จิตรู้ เป็นแค่ขณะขณะ หรือหลงรู้ เท่านั้น หาใช่ชีวิตไม่ ก็ไม่มีอะไรสำคัญกับอะไรอะไรเลย มันเป็นแค่การเกิดดับสืบต่อ ของการรับรู้ ไม่มีอะไรที่เป็นชีวิตเลย นอกจากสังขาร การปรุงแต่ง กรรมจัดสรร ไม่มีแก่นสารอะไรเลย เป็นเพียงการประชุมกันของสารประกอบ ที่มีความไม่เที่ยง เกิดดับ เกิดดับ สืบต่อกันอย่างรวดเร็ว บังคับไม่ได้ ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ จะคลายจากสิ่งยึดถือเอง เห็นความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เห็นด้วยจิตตนเอง มิใช่ความจำหรือฟังเขามา อาจารย์มีหน้าที่ชี้ให้เห็นธรรมะนี้ พาใครให้พ้นไม่ได้ แต่โยมต้องคลายความหลงยึดติดเองเท่านั้น เมื่อหลวมลงน้อยลง ก็คลายสิ่งที่ยึดถือได้ ล้วนมาจากสิ่งโยมยึดว่าจริงหรือไม่จริง ความหลงเป็นหลงยึด น้อย มวลหนัก มวลเบา ก็จะหายไปเอง สิ่งที่ว่าไร้ตัวตน ก็ปรากฏอยู่กับเธอเอง แสงสว่างปรากฏเมื่อใด ความมืดย่อมหายไปเอง ไร้การกระทำ ทุกสิ่งผ่านมา ผ่านไป เหมือนสายลม เมฆหมอก อวิชชา ไม่มีสิ่งใดอยู่ได้นานเลย ตื่นตื่น มองโลกแห่งความเป็นจริงกัน ที่นี่ เดี๋ยวนี้